ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักล่าฝันทั้งเก้าชีวิตพยายามที่จะทลายกำแพงที่พวกเขาสร้างขึ้นมาปิดกั้นตัวเอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์เพลงในวันนี้เนี่ย จะเป็นการแก้ไขจุดอ่อนที่พวกเขามีกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้ทั้งเก้านักล่าฝันก็พร้อมแล้วครับที่จะออกมาพิสูจน์ว่าพวกเขาจะไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่อย่างแน่นอน
สำหรับนักล่าฝันคนแรกนะครับที่จะออกมาทำการแสดงในวันนี้หรือออกมาทลายจุดอ่อนเนี่ยนะครับ เป็นนักล่าฝันที่ไม่ว่ากี่สัปดาห์ที่ผ่านมาออกมาทำการแสดงเพลงอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องแฝงความเป็นร็อกเอาไว้ในเพลงนั้นๆอยู่โดยตลอดนะครับ แต่ในสัปดาห์นี้ครับเขาต้องทิ้งค่าราบของความเป็นร็อกไปอย่างสิ้นเชิงแหละครับเพราะว่าเพลงที่จะต้องทำการแสดงนั้นไม่มีความเป็นร็อกอยู่ในเพลงเลยแหละครับ
อ่ะมาดูกันนะครับว่าชาวร็อกเมื่อต้องมาเป็นชาวลูกทุ่งเนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับไปพบกับเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นจากซันนี่ วี สิบเอ็ด ครับ
สวัสดีครับ ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิมหน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเห่อเหิมเติมต่อดินสอพอง เฝ้าขยันการเรือนมีแช่ชื่นหน้าที่สิ่งที่ดี ที่ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนทวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง ข้ามลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายหมายปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยไได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้นเลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา ผู้จา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทั่ว สะเทือน
ซันนี่ วี สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เขาทำได้ดี แล้วก็สามารถจะหลุดพ้นออกจากความเป็นร็อกของเขาได้หรือไม่นะครับฟังคอมเมนต์จากคุณไก่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับซันนี่
ดีครับ
เป็นไงบ้าง <laughs> พี่นะมันรู้สึกว่ามันเป็นร็อกที่ประหลาดอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นลูกทุ่งที่ประหลาดนะมันเป็นลูกทุ่งที่ประหลาดคือมันแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคือ ลูกเอื้อนเราจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะครับหลายๆโน้ตมันข้ามไปอยู่นะครับแต่ว่าโดยรวมๆด้วยสุขภาพเสียงพี่รู้สึกว่าสุขภาพเสียงเราแย่มากเลยวันนี้คือเสียงมันแหบเยอะซึ่งมันมันมีผลจากการที่ร้องเพลงร็อกมาเยอะๆด้วยเหมือนกันนะครับมันทำให้เสียงเราเนี่ยเวลามาร้องเพลง soft แล้วจะมีปัญหาเยอะรักษาเสียงดีๆส่วนเพลงนี้เนี่ยที่ทำพี่ว่าก็ถือว่า พยายามแก้โจทย์ได้ดี แต่ว่ายังมีลูกเอื้อนซึ่งมันเกิดจากเรายังไม่ค่อยเข้าใจในทำนองดนตรีไทยอ่ะเวลาที่เราเจอเพลงลูกทุ่งหรือเจอเพลงอะไรเงี้ยนะครับไม่ว่าน้องคนไหนก็ตามพยายามที่จะให้รักษาโน้ตมันไว้ก่อนคือทำทำนองไว้ก่อน ตัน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 เวลาที่เขาบรรเลงอ่ะมันจะมีทำนองตัวหลักอยู่ซึ่งเราเอาตัวนี้แล้วค่อยมาเอื้อนเอาตัวตัวนั้นให้แม่นซึ่งนักร้องร็อกหลายคนก็ร้องลูกทุ่งได้ออกมาเป็นกึ่งร็อกกึ่งลูกทุ่งนะอ่าน่าจะทำได้มากกว่านี้นิดหนึ่ง นะครับส่วนเรื่องการ ท่าทางที่รู้สึกว่าเราหนีไปอ่ะเพิ่งมาออกช่วงหลังที่มีลำแล้วก็แหมแหมคือจริงๆมันน่าจะใช้ตัวเองออกมาได้มากกว่านี้อีกนะมันจะได้ช่วยเรามากขึ้นนะครับโดยรวมๆวันนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านได้ ผ่านอย่างวุดวิด โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทาทาครับ
สวัสดีครับซันนี่ พี่ดีใจที่พี่ยังเจอซันนี่อยู่นะ ซันนี่ครับ พี่ไม่รู้พี่พี่ไก่ยังไงนะแต่พี่ว่าซันนี่สะพรึงมากแบบ คือทางด้านเทคนิคเนี่ยพี่ไก่พูดถูกทุกอย่างนะครับ แต่พี่อยากเห็นซันนี่เป็นอย่างเงี้ยแม้แต่ร้องเพลงร็อกอะคือเบาๆบ้างแล้ววันนี้ซันนี่มาแล้วแบบ คือถามครับคนดูนิดนึงนะคะรู้สึกว่าวันนี้เขาน่ารักที่สุดเลยป่ะ คืออยากอยากให้คนดูรู้ว่าจริงๆซันนี่เป็นคนที่น่ารักมากแล้ววันนี้ซันซันนี่ออกมาพี่แบบโธน่ารักว่ะ มันแบบ น่ารักอะไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็แบบ คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พี่เป็นห่วงเรื่องเดียวนะครับพี่ฝากก็คือเรื่องของเสียงนะครับมันแห้งไปนิดนึงแต่พี่ว่าไอ้ลำเริมมันทำไปเหอะมันน่ารักอะมันดูดีมันแบบ ก็ก็ก็ล็อกอะจะให้ทำยังไงอะมันเออจะจะสมมติให้พี่ไปร้องหมอลำนี่พี่ก็เสร็จเหมือนกันนะเนี่ยนึกออกไหมแต่พี่ happy มากแล้วพี่ก็เชียร์ซันนี่มากโหวตให้ซันนี่ด้วยนะคะทุกคน
ขอบคุณครับเชิญคุณแม่ครับ
สวัสดีครับซันนี่ วันนี้มีหลายอย่างที่พี่ชอบนะครับ เริ่มตั้งแต่กางเกง พี่ชอบมากนะครับสีสันชอบเนคไทพี่ก็ชอบ ดอกไม้ก็สวยดี นะครับพี่ว่าซันนี่มาทางนี้เถอะ <laughs> โอเคพูดเล่นคือเรื่องของการร้องเทคนิคต่างๆก็อย่างที่พี่ไก่บอกไปนะครับสิ่งที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำจริตตัวเองในการร้องเพลงลูกทุ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยคุ้นกับมันสักเท่าไหร่แต่ก็ สัมผัสได้ว่าซันนี่เปิดกว้างมากขึ้นในการที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วครับทำได้ดีครับโชคดี
ซันนี่ วี สิบเอ็ด ครับ ขอบคุณครับ